เตะลูกนี้เข้ามาได้เตะลูกนี้ ได้ลูกนี้ปักมาที่เจ้าเลยยกไปซ้ายแล้วก็ลากสนามเด็กเจ้าภูมิเตะลูกนี้ มาดูเหลี่ยมนี้ครับ เป็นเหลี่ยมฟรีสไตล์ นะครับเหลี่ยมซ้อม รางวัลอยู่ที่200 บาทนะครับ ตอนนี้เจ้าเลินแล้วก็เจ้าเดฟนะครับ เลินร้อยลีลาแล้วก็เดฟ เสิร์ฟมาลูกนี้เลินเปิดได้เดฟยกโอ้เตะดีครับ เจริญ ปิ้วลูกนี้เข้าหัวเจ้า ภูมิเปิดเอ้าแตกซะแล้ว ภูมิ ปักไปที่หน้าซ้ายโอ้โห ต่อหนึ่งแล้วครับไปไกลแล้วสำหรับเกมนี้ ตัดอีกครั้งเข้าหัวเปิดไม่ได้ครับฝั่งนู้น ลูกเสิร์ฟเจริญ ทำงานได้ดีซะเหลือเกิน เล็งแล้วครับเล็งแล้วปักลูกนี้ตัดยอดโอ้ได้แต้มอีกครั้งหนึ่ง เล็งอีกแล้วครับเล็งแล้วจะไปที่ไหนเจ้าภูเปิดหัว ยังแก้ได้ มาเล็งแล้วก็โยนแล้วก็ปักเข้าไป อัดเต็มเจริญ สายปืนกลอัดลูกนี้เข้าหัวยังเปิดได้ยกเข้ามาแก้ไขลูกนี้ยังดีเอ้าโอ้โห มาดูเรือตะกร้อบ้านๆครับลูกนี้ยกเล็งเสิร์ฟโอ้ กักหรือโตดครับลูกนี้ 2-6ปักเข้าไป เอ้า ปีชักด้วยครับเจริญแก้ลูกนี้ โอ้ยรอด บล็อกไปได้ครับเจริญเล็งแล้วครับเล็งไปที่เจ้าภูมิแล้วจะอัดตัดไปที่ซ้ายเอ้าเสียครับเสียครับลูกนี้ชิงเงิน200 บาทนะครับ เลินปักเข้าไปเปิดได้ครับ ยกเข้ามาซันแบ็กต้องแก้ไขลูกนี้ออกเสียครับ โอ้แต้ม9-2นะครับ เหลืออีก2แต้มต่อเกม ปากตัดไปที่เดิมครับหน้าซ้ายยังเป็นปัญหาในการ เปิดลูกเสิร์ฟโอ้ลูกเยี่ยมแก้เล็งแล้วเล็งแล้วก็อัดมาที่หน้าขวาเจริญยังเปิดได้โอ้โห ปักแน่ไม่โดนครับลูกนี้3-9ปักมาที่เจ้าเดฟเปิดซ้ายได้ยกสวยหน้าเน็ตเตะลูกนี้เต็มบล็อกก่อนจะทำได้หรือเปล่าเล็งแล้วเล็งแล้วเล็งแล้วแล้วก็อัดไปที่เบาๆเอ้า สงสัยจะ เล็งแล้วเล็งแล้วโยนแล้วเล็งแล้วอัดตัดยอดโอ้โหยังเปิดได้ยกเองเตะเองนักเลงพอ10-10อัดเข้ามาที่กลางยังเปิดได้ต้องลากเองแล้วต้องลากเองเอาแต่โอ้โหเจริญนี่ถือว่าเป็นนักตะกร้อที่ฟื้นยกมือให้หน่อยสิ นี่ บอกว่ารับแขกให้ทุกท่านนะครับที่เข้ามาเยือน สนามตะกร้อบ้านโป่งลูกนี้จะปิดแมตช์ได้หรือเปล่า ปักเข้าไปโอ้โหทัดเน็ต ยังเปิดได้ครับโอ้ยยังแก้ไขได้ครับ3-0ครับ ปัก นี่เพิ่งแตกให้เห็นหนึ่งลูกครับเจ้าเลิน แต้ม4-10ครับ ปักเข้าไปยังเปิดได้เจ้าเลินยกสวยๆหน้าเน็ตเดฟเตะติดบล็อกเต็มเต็ม10นะครับกำลังขยับมาเรื่อยๆสำหรับฝั่งนู้น เอายังเปิดได้กระทืบลูกนี้เอาโดนเกี่ยวออกนิดเดียว เอาเปลี่ยนเหลี่ยมเสือแล้วครับเจริญไปเสิร์ฟฝั่งนู้นแล้วเล็งแล้ว เล็งแล้วปักตัดยอดยังเปิดสบายยกหน้าเน็ต เตะลูกนี้ แต้ม5-10ครับ ล็อกแล้วฝั่งนู้นล็อกแล้วเตะลูกนี้ เอาพูดผิดเกือบเตะลูกนี้โอ้ลอดบล็อกลงครับเจ้าเดฟ เป็น set point ของฝั่งนี้ครับ10-5เจ้าเลินจะเปิดเกมได้หรือเปล่า ปักลูกนี้เข้ากลางยังเปิดหัวไม่ออกต้องยกเองกระทืบเบาๆโดนแล้วโดนแล้วครับ น่าจะเกมแล้วลูกนี้ ไม่เหลือครับ ก็เป็นเจ้าเลินนะครับกับ เจ้าเดฟนะครับเอาชนะไปได้และรับเงิน200 บาทเข้ากระเป๋าไป สวัสดีครับ